ต่อไปเข้าสู่ศาสนาอิสลามค่ะ เด็กๆดูภาพนี้นะคะที่ครูโม เปิดให้ดู เด็กๆคิดว่าผู้ชายในรูปนี้คือใครเอ่ย เฉลยนะ ผู้ชายในรูปนี้ก็คือท่านนบีมูฮัมหมัด เขาเป็นใคร เขาจะเป็นตัวละครไหนในบทเรียนนี้ เดี๋ยวรอชมนะคะ รอติดตามตอนต่อไป และภาพต่อไปนักเรียนลองดูสิคะว่าผู้ชายคนนี้ทำอะไรอยู่ ทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้กันนะ แล้วเขาทำอะไร เฉลยนะคะ ผู้ชายคนนี้กำลังทำละหมาด การละหมาดคือสิ่งที่ชาวมุสลิมทำทุกๆวันเลย ผู้ชายคนนี้กำลังทำละหมาด และรูปนี้ค่ะ เดาได้ไม่ยากเลย ผู้ชายผู้หญิงสองคนนี้คือชาวมุสลิม หรือคนที่นับถือศาสนาอิสลาม คนที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยเราจะเรียกเขาว่ามุสลิม ชาวมุสลิม เราจะเห็น คนแต่งตัวแบบนี้เยอะมากในภาคใต้ในประเทศของเรานั่นเองนะคะลูก แล้วทำไมหนูสงสัยไหมว่าทำไมจะต้องโพกหัว ทำไมจะต้องใส่เสื้อมิดชิดจังเลยไม่ร้อนหรออย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะไปรู้กัน หลังจากนี้ว่าทำไมกันนะ ทำไมนะ ศาสนาอิสลามนะคะลูกถือกำเนิดในประเทศซาอุดิอาระเบีย ประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นเมืองทะเลทรายซึ่งร้อนมาก และนี่ก็เป็นสถานที่ในประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมของชาวมุสลิม ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญมากๆเลยนะที่เนี่ย เป็นสถานที่ที่ชาวมุสลิมเนี่ยทุกๆปีเขาจะมารวมตัวกัน แล้วก็ทำพิธีกรรมทางศาสนาอิสลามนะคะ ที่หนูเห็นเล็กๆเล็กๆด้านล่างวัตถุสีดำนั้นน่ะ เป็นคนนะลูก คนทั้งนั้นเลย คนเยอะมากๆ คนทั้งโลกที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยจะต้องมาที่นี่อย่างน้อยในชีวิตเนี่ยอย่างน้อยจะต้องมา1ครั้ง ถือว่าเป็นพิธีสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะ ศาสดาของศาสนาอิสลามก็คือนบีมูฮัมมัด คือผู้ชายที่คุณครูเปิดให้ดูเมื่อกี้นะลูก คือท่านนบีมูฮัมมัดนะคะ พระองค์เนี่ยเป็นชาวอาหรับ แล้วก็มีความสนใจในศาสนาตั้งแต่เด็กๆเลย พระองค์ประสูติที่เมืองเมกกะนะคะ ประเทศซาอุดิอาระเบียเหมือนกัน สนใจศาสนาตั้งแต่เด็กจนกระทั่งโตมาวันหนึ่ง พระองค์ได้ไปบำเพ็ญสมาธิในถ้ำ และได้รับโองการจากพระเจ้า คืออัลเลาะห์ ให้พระองค์ประกาศศาสนา พระเจ้าของศาสนาอิสลามคือพระอัลเลาะห์ และศาสดาของศาสนาอิสลามก็คือท่านนบีมูฮัมมัด แสดงว่าท่านนบีมูฮัมมัดเนี่ยก็คือคนธรรมดานี่แหละ ธรรมดาที่ไปบำเพ็ญสมาธิในถ้ำ จนกระทั่งพระเจ้าได้มาให้โองการนะคะ ให้พระองค์ประกาศศาสนา และโองการนั้นเนี่ย อัลเลาะห์ก็ เอ้ย ขออภัยค่ะ ท่านนบีมูฮัมมัดเนี่ยก็รวบรวมไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน เป็นคัมภีร์สำคัญมากๆของชาวศาสนาอิสลามนะคะ เป็นคัมภีร์ที่รวบรวมหลักธรรมคำสอนของพระอัลเลาะห์ไว้ในนี้ สถานที่สำคัญของศาสนาอิสลามก็คือมัสยิด อย่างเช่นศาสนาพุทธเนี่ยของเราจะเป็นวัด ศาสนาคริสต์ก็คือโบสถ์ และศาสนาอิสลามนะคะก็คือมัสยิดนะลูก มันก็จะมีเป็นอาคารที่มีสัญลักษณ์พระจันทร์อยู่ด้านบนแบบนี้ ทีนี้หนูก็เวลาขับรถไปไหนเห็นสถานที่สวยๆ หนูก็ลองดูบนอาคารเขานะลูกว่าเป็นสัญลักษณ์อะไร ถ้าเป็นไม้กางเขนก็จะเป็นศาสนาคริสต์ แต่ถ้าเป็นพระจันทร์เสี้ยวแบบนี้ก็จะเป็นศาสนาอิสลาม และสัญลักษณ์ของศาสนาอิสลามนั้นก็คือพระจันทร์เสี้ยวกับดาวนะคะ